อุ้ย
สายประหยัดอย่างเราแต่อยากกินของอร่อยมันก็ต้องเนื้อโคขุนติดมันฉ่ำๆยกแพ็คสองร้อยกรัมแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อร่อยฟินอิ่มคุ้มไม่ต้องง้อให้ใครมาทำให้ด้วยฉีกถุงลงทอดจบ สายกลัวอ้วนแต่อยากกินแซ่บคุณแม่ไม่ต้องห่วงเอาเข้าหม้ออบลมร้อนได้เลย กินคู่กับข้าวเหนียวก็ดีหรือจะเป็นข้าวสวยหุงมาร้อนๆกับน้ำจิ้มแจ่วเปรี้ยวนิดหวานหน่อย บอกเลยอร่อยหงายท้องหงายไส้ใครไหวไปก่อนทางนี้ไม่ไหวไปสวบกันดีกว่า
โอ้ยนี่ทุกคนมันใสๆกลิ่นหอมๆนะ นี่ เนื้อนุ่มหมักพอดีมากๆนี่ให้ดูชิ้นใหญ่ๆเดี๋ยวจะกัดให้ดู อืม อืมขาดเลยนุ่มมากข้าวร้อนๆแจ่วท็อปปิ้งด้วยเนื้อสุดยอด ถ้าแบบสะใจเลยนะโรยแจ่วลงไปแบบนี้เลยอืม โคตรอร่อยเนื้อติดมันอุ้ยจุ่มน้ำจิ้มแบบนี้ฉ่ำๆ มันเนื้อคือหอมจัดๆเลยอะ ถ้าหิวก็สั่งฮะอย่าไปทนนี่เนื้อดีๆแบบนี้ราคาถูกหมักแบบแบบอร่อยอร่อยตะกร้าเหลืองซ้ายมือเท่านั้นโคตรอร่อย จัด